คิดว่านี่น่าจะเป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์เพราะว่าผมเห็นมีโครงกระดูกคนขนาดใหญ่มากเลยครับ
อึ้ง ทึ่ง เสียว
โอ้โหคุณผู้ชมครับ เดินขึ้นมาบนถ้ำเนี่ยครับทำบันไดเป็นบันไดขึ้นมาสูงพอสมควรครับแต่ตอนนี้ขึ้นมาอยู่ในถ้ำแล้วครับต้องบอกว่าโอ้โถงมากเมื่อก่อนนี่ไม่มีบันไดครับเป็นทางขึ้นธรรมดาแล้วตอนนี้นะครับเราอยู่ในโถงถ้ำที่ขนาดใหญ่มากแล้วก็สวยมากด้วยเหมือนกัน ท่านนายกครับผมไอ้ที่ว่าเป็นหลักฐานของประวัติความเป็นมาเนี่ยมันอยู่ที่ไหนครับ
อยู่ข้างหน้าเนี่ยครับ
ถ้าอย่างนั้นก็ใกล้แล้วนี่ครับ
ครับใกล้แล้วใกล้จะถึงแล้ว
ถ้างั้นท่านนายกนำไปเลยดีกว่าครับ
ครับเชิญครับ
ไปครับครับคุณผู้ชมตอนนี้ผมมาถึงตรงนี้แล้วครับคิดว่านี่น่าจะเป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์แน่ๆเลยครับเพราะว่าผมเห็นมีโครงกระดูกคนขนาดใหญ่มากเลยครับท่านนายกอันนี้เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรครับ
นานมาแล้วเนี่ย มี ยักษ์ซึ่งเป็นคนมารักลูกสาวเจ้าเมืองเนี่ยนะครับแล้วก็ปลอมตัวมาเป็นมนุษย์เสร็จแล้วยักษ์ตนนี้เนี่ยก็เกิดมา
ครับ
มาต่อสู้กับมนุษย์
ครับ
คนหนึ่งซึ่งมารักลูกสาวเจ้าเมืองเหมือนกัน
เหมือนกันครับ
ทั้งคู่นี่เกิดการต่อสู้กันด้วยกระบี่สองเล่มนะครับของของจังหวัดกระบี่ตามตำนานคือกระบี่น้อยกระบี่ใหญ่ทั้งคู่นี่ต่อสู้กันจนกระทั่งยักษ์นี่ถูกแทงตายอยู่ในถ้ำนี้ส่วนมนุษย์นั่นกับลูกสาวเจ้าเมืองก็อยู่อีกภูเขาลูกหนึ่งซึ่งอยู่ทางทิศตะวันตกนะครับ
ครับ อ๋อ
ล้มตายอยู่ทางโน้นกับลูกสาวเจ้าเมืองกระบี่สองเล่มเนี่ย
ครับ
ก็คือกระบี่เล่มน้อยกับกระบี่เล่มใหญ่กลายมาเป็นตำบลกระบี่น้อยกับตำบลกระบี่ใหญ่นักโบราณคดีเนี่ยเขาเชื่อว่ากระบี่สองเล่มนี้เนี่ยก็ขุดเจอบริเวณใกล้ๆแห่งนี้แหละ
ครับ ครับผม
แล้วก็เอากระบี่สองเล่มเนี่ยเป็นรูปไขว้ไขว้อยู่ที่หน้าเขาขนาบน้ำสองลูกนี้เป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดกระบี่แล้วก็วางวางดาบสองเล่มนั้นไว้ที่หน้าถ้ำดาบสองเล่มนี้เนี่ยทุกวันนี้เนี่ยคงจะไปเก็บไว้ที่พิพิธภัณฑ์แห่งหนึ่งของจังหวัดกระบี่ที่ที่การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย
ครับ มีกระบี่จริงๆแล้วเก็บไว้ไว้ด้วยตอนนี้
ครับเจอจริงๆครับกระบี่เล่มน้อยกระบี่เล่มใหญ่กระบี่สองเล่มของตำนานของเมืองกระบี่เนี่ย
ครับ อ๋อ แล้วนี่คือเป็นของจริงไหมครับท่านนายกครับ
เป็นของจำลองจำลองขึ้นมาเพื่อเล่าตามตำนานตามนิทานซึ่งได้เล่าสืบต่อกันมาตั้งแต่โบราณเพื่อให้คนรุ่นหลังในวันนี้และก็ในวันหน้านี่ได้รู้จักตำนานว่าถ้ำมหัศจรรย์แห่งนี้เนี่ย
อ๋อ ครับ
มันมันเกิดการต่อสู้
แล้วก็เลยมีศิลปินที่มาสร้าง ไอ้กระดูกชิ้นใหญ่แบบนี้ที่เป็นโครงของยักษ์เอาไว้
ครับโครงกระดูกนี่ก็สร้าง สร้างมาตอนที่ประเทศไทยเนี่ยจัดงานของ Thailand Biennale เนี่ย
อ๋อ
ศิลปินจาก นานาชาติจากต่างประเทศนี่หลายหลายคน
ครับ
ที่ลงมา สืบเสาะเรื่องราวตำนานของถ้ำขนาบน้ำแล้วก็ทิ้ง ทิ้งงานประติมากรรมของตนเองไว้เพื่อ เป็นเครื่องยืนยันให้กับจังหวัดกระบี่
ครับ
ว่าสิ่งนี้มันเป็นเรื่องเล่าขานจากตำนานที่เป็นเรื่องจริง
และตรงนี้ก็เป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์ของเมืองกระบี่ใช่ไหมครับ
อันนี้เป็นการทำเป็นหุ่น
ครับ
หุ่นว่ามนุษย์ถ้ำสมัยก่อนที่ใช้ถ้ำเป็นที่อยู่อาศัยของพวกเขาเนี่ยเขาก็จะอยู่อย่างนี้แล้วก็ปั้นขึ้นมาเพื่อให้เห็นว่าการใช้ชีวิตอยู่ในถ้ำเนี่ยจนกระทั่ง สร้างเครื่องไม้เครื่องมือนะครับเป็นเสียมเป็นอะไรต่างๆเพื่อที่จะออกไปทำมาหากินเพื่อเลี้ยงชีพเนี่ยนะครับ
อ่าฮะ ครับ อืม
ก็เป็นการจำลองสร้างหุ่นขึ้นมานะครับว่ามนุษย์ในสมัยก่อนนี้ใช้ถ้ำจริงและก็อยู่ในถ้ำกันจริงๆและก็ถ้ำนี้ก็เป็นที่อยู่ของคนโบราณสมัยถ้ำและก็มีอยู่จริงด้วย
ครับ และเห็นมี มีอยู่จริงด้วย
ครับ
และสังเกตเห็นที่ผนังถ้ำนี่มีรูปด้วย
คือเป็นภาพเขียนของแต่ละถ้ำต่างๆของจังหวัดกระบี่ภาพสีที่เขียนไว้ในในถ้ำที่เห็นเนี่ยเป็นของถ้ำอีกถ้ำหนึ่งที่อยู่ที่อำเภอลึกอันนี้ก็เอามาจำลองไว้ที่นี่
แต่ว่าก็ อันนี้จำลองไว้แต่ในในถ้ำที่อ่าวลึกก็คือเป็นภาพจริง
เป็นภาพจริงครับ
ครับคุณผู้ชมและตอนนี้เรามาอีกจุดหนึ่งครับผมมองเห็นเป็นรูปปั้นของคนญี่ปุ่นทหารญี่ปุ่นอันนี้มีความเกี่ยวข้องอะไรกับประวัติศาสตร์บ้างครับ
สมัยสงครามโลกครั้งที่สองตอนญี่ปุ่นขึ้นประเทศไทยนะครับ
ครับ
จังหวัดกระบี่เป็นจังหวัดหนึ่งที่ทหารญี่ปุ่นเนี่ยเข้ามาขึ้นเมืองแล้วก็เมืองสมัยก่อนนู้นไม่ได้เป็นเมืองที่อยู่เหมือนในสมัยนี้ที่เห็นอยู่เพราะนั้นเมืองเก่าในสมัยโบราณนะครับจะอยู่ห่างจากจุดนี้ไปทางทิศเหนือนี่ประมาณห้ากิโลเมตร
ครับ ครับผม
นะครับภูเขาสองลูกนี้เนี่ยจะเป็นเหมือนประตูเมือง
ฮะ
เพราะนั้นเมื่อทหารญี่ปุ่นขึ้นมาจังหวัดกระบี่เนี่ยเขาก็มายึดประตูตรงนี้เป็นประตูเพื่อตรวจเรือทุกลำที่จะเข้าเมืองกระบี่ในสมัยนู้นนะครับทหารเนี่ยได้ทิ้งร่องรอยแล้วก็ได้ใช้ชีวิตอยู่ในนี้เมื่อญี่ปุ่นแพ้สงครามเนี่ยมีทหารหลายคนได้ฮาราคีรีตัวเองฆ่าตัวตาย
ครับ ฆ่าตัวตาย
ในถ้ำนี้แล้วก็มีการขุดพบโครงกระดูกขึ้นมา
ครับ
ของใช้ไม้สอยของญี่ปุ่นเนี่ยก็มากมายเหมือนกันนะครับ
ครับผม
จึงได้จัดเป็นหุ่นไว้
ครับ
เพื่อจำลองว่าอันนี้เรื่องจริงในสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง
ครับ
ที่ทหารญี่ปุ่นมาใช้ตรงนี้เป็นฐานทัพแล้วก็พอแพ้สงครามก็ได้ฆ่าตัวตายกันหลายคน
ต้องบอกว่าภายในถ้ำเขาขนาดน้ำแห่งนี้นั้นเป็นสถานที่ที่เก็บรวบรวมหลักฐานที่บอกเล่าเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ของเมืองกระบี่ในอดีตเอาไว้อย่างมากมายไม่ว่าจะเป็นตำนานเล่าขานหรือกระทั่งเหตุการณ์จริงๆที่เกิดขึ้นในอดีตอันยาวไกลโดยเรื่องราวต่างๆนั้นก็ถูกถ่ายทอดผ่านรูปปั้นงานศิลปะต่างๆเหล่านี้เพื่อให้ผู้คนได้เห็นและฉุกคิดว่าทำไมถึงต้องสร้างผลงานเหล่านี้ฝากเอาไว้ อึ้ง ทึ่ง เสียว